ตอนนี้ผมปั้นได้ขนาดนี้แหละครับแด่อาจารย์ศิลป์ พีระศรีครับแด่แบบ ที่ออกแบบมาจาก ไอ บ้านพักคนชรานะครับโอเคครับผมใส่ถุงมือละ <laughs> ไม่ไหวหนืดจัดต้องใส่ถุงมือ เนื้อ แล้วผมจะใส่ลายเถาแล้วก็หนกเลื้อยขึ้นไปตามแบบแล้วนะครับ นี่ก็พญานาคแล้ว แต่ในแบบนี้มีกองคอผมยังไม่ได้ใส่กองคอจะใส่กองคอไปด้วยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอให้อาจารย์ศิลป์ พีระศรี คุ้มครองเด็กศิลป์ทุกคนทุกคนทุกคนบนโลกเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะเด็กศิลป์ ผู้ปั้น วงเวียนพระนารายณ์นะครับผู้ปั้นพระพุทธรูป ทั้งองค์ของวงเวียนพระนารายณ์ รูปรูปเหมือนนะปั้นรูปเหมือนองค์พระนารายณ์ที่วงเวียนพระนารายณ์นะครับแด่บิดาของศิลปะสมัยใหม่ของประเทศไทยนะครับอาจารย์ศิลป์ พีระศรี ผู้ ผู้อะไรอะผู้ก่อตั้งมหาลัยศิลปากรโอเคครับ ศิลปากรก็เป็นศิลปะสมัยใหม่ เพราะอาจารย์ศิลป์เป็นคนนำมาให้คนไทยนะครับได้ ได้สู้กับต่างชาติได้ แต่พอช่างจะเป็นศิลปะโบราณนะครับวังชายพอช่างจะเป็นศิลปะโบราณ เน้นโบราณเป็นหลักเน้นชาติไทยเป็นหลักโอเคครับ ก็เป็นคน นำศิลปะสมัยใหม่มาเผยแพร่ในประเทศไทยได้สู้กับต่างชาติได้นะครับแด่อาจารย์ศิลป์ พีระศรี ครับผมโน้ตปั้นไม่สวยปั้นไม่เหมือนเก่าขอโทษนะใครสนใจติดต่อมานะครับ อยากได้ใหญ่ก็บอกครับนกก็จะฉีดทีละส่วน แล้วก็เอามาประกอบกันนะครับอย่างเนี้ยครับ อันนี้ผมไม่ได้ประกอบนะ อันนี้งานผม งานผม เนี่ยครับงานชิ้นใหญ่เออนี่นี่ อ๋อติดกาวเนี่ยครับฐานเนี่ยแยกกันนะครับแล้วมาประกอบกัน มีองค์เนี่ยองค์คเนศองค์เออองค์คเนศก็ได้ครับเนี่ยเอามา สามส่วนมาประกอบกันเป็นองค์คเนศนะ อันนี้ผมติดกาว ติดกาวอะไรกาวสองหน้าไว้อย่าดึงออกไม่มีสิทธิ์อีก เนี่ยครับฐานก็ประกอบกันสี่ส่วนพระพิฆเนศประกอบกันสามส่วนอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดชิ้นใหญ่เครื่องผมก็ทำให้ได้เท่าคนจริงไงแต่ก็จะตัดทีละส่วนทีละส่วนประกอบกันเหมือนจิ๊กซอว์อย่างเงี้ยอย่างพิฆเนศก็สามส่วนเนี่ยมาประกอบกันจนได้เท่าคนจริงก็ได้นะครับ สั่งฉีดเท่าคนจริงก็ได้แต่เส้นมหาศาลเลยคุณก็มาคุยกันเรื่องเส้นมาคำนวณเส้นกันดูว่าใช้เส้นกี่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ฐานใช้สี่ส่วน โอเคครับ อันนี้ก็ผมก็ลืมเลยผมฉีดองค์ อันนี้ฉีดเท่า ฉีดเล็กมากครับองค์ องค์อาจารย์ศิลป์ อาจารย์ศิลป์วิรศรีสี่สี่เซนนะอาจารย์ศิลป์วิรศรี ฉีดขอเล็กสุดคือสี่เซนแหละครับอย่าเล็กกว่านี้ก็ได้ เล็กกว่านี้ก็เนี่ยองค์พ่อเนี่ย องค์พ่อก็อยู่ประมาณสี่เซนแหละครับเนี่ยแต่ถ้าเกิดนี้สองเส้นละมั้งองค์พ่อเนี่ยองค์พ่อพอช่างอ่ะ กรอบผมหมดผมก็เลยไม่ได้ใส่อาจารย์ศิลป์นะ โอเคครับเนี่ยองค์พ่อพอช่าง อยู่เนี่ยถ้าไม่รวมฐานรวมฉากหลังเนี่ยอยู่ประมาณสองเซนนะองค์พ่อพอช่างนะ ก็ขออยู่สี่เซนแล้วสี่เซนก็เล็กกำลังดี แต่อยากได้เล็กกว่านี้ก็สองเซนนะ เซนสองเซนเซนสองเซนอะไรก็ลองคุยกันดูผมก็จะไปจะฉีดให้ได้ แต่เล็กมากก็ฉีดลำบากเหมือนกันนะ <laughs> เวลาขัดอะไรหักง่ายเหลือเกินเล็กอะ อันนี้สี่เซนกำลังดีอะถ้าเกิดอยากได้เล็กนะอาจารย์ติดนะ หรืออยากได้เล็กเพื่อไปใส่จี้ห้อยคอก็คุยกันนะ เพื่อเป็นต้นแบบไปหล่อโลหะเป็นไปที่ลงหล่อได้ ก็คุยกันครับอยากได้ใหญ่เท่าคนจริงผมก็ทำให้ได้ก็ฉีด ทำเหมือนจิ๊กซอว์แล้วมาต่อกันแล้วมาโป๊ขัดเป็นเนื้อเดียวกัน โอเคครับผมอยู่สวนหายเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับ องค์ อาจารย์สิงห์คุ้มครองทุกคนนะครับ นี่ครับจะปั้น ปั้นตามแบบ <laughs> ที่เขียนมาเขียนแบบมาจาก บ้านพักคนชราไปแล้วครับพระอาจารย์สิงห์คุ้มครองครับเด็กๆศิลป์นะ และคุ้มครองทุกคนบนโลกเลยนะครับแต่ศิลปะสมัยใหม่ที่เข้ามาในประเทศไทยครับบิดาของศิลปะ สมัยใหม่ในประเทศไทยอาจารย์ศิลป์พีระศรี ไปแล้ว ถ้าเอาศิลปะสมัยใหม่มาผนวกกับศิลปะโบราณเราจะไม่ทิ้งอะไรไปเลยศิลปะมันจะเข้มแข็งแล้วก็จะยิ่งเจริญ งอกงามมากขึ้นนะครับอย่าแบ่งแยกเลยไปแล้วครับขอให้อาจารย์สิ่งคุ้มครองทุกคนนะครับอยู่ส่วนหาข้าวเหรียญข้าวหอมลพบุรีนะครับมีนวด มากินข้าวที่บ้านนะครับโอ้โหวิวดีมากลืมผมมีของขายมีข้าวมีกาแฟ แม่แล้วตู้ไอติมผมมาส่งเมื่อไหร่เนี่ย ฮะ ตู้ไอติม อะไรนะ อาทิตย์หน้า โอเคอาทิตย์หน้าได้ไอติมกินแล้วครับขอให้หลวงปู่ศิลาคุ้มครองนะครับ มีผมฉีดออกมาแล้วเข้าลงหล่ออันนี้ผมหล่อเอง มีหลวงพ่อกลวยเหรียญหลวงพ่อกลวยแล้วก็มีแหวน แหวนพ่อแก่นะครับมีแหวนพ่อแก่ แหวนพระพิฆเนศผมหลอมไอ้แหวน แหวนพญานาคผมหลอมไปแล้ว ก็กำลังจะทำใหม่อยู่ แต่เห็นเห็นทองเหลืองแล้วเหนื่อยเหลือเกิน ขัดเยอะเหนื่อยแตก ก็เลยของานโลหะมีแค่สองชิ้นละกันมีพ่อแก่กับหลวงหลวงพ่อกลวยนะครับ แล้วก็ตายาง กรมการปกครองเป็นตัวอย่างนะ ผมเอาแบบมาจากเน็ต เอารูปมาจากเน็ต แล้วก็เขียนไฟล์ปั้นในคอมมาเนี่ยกรมการปกครอง ก็ทำเป็นแค่ตัวหนังสือง่ายก็ได้ ผมก็ไม่เก่งอะไร ตัวหนังสือร้านมาปั๊ม ทุกชิ้นเป็นต้นแบบนะครับ เพื่อไปหล่อโลหะนะครับ หรือไม่คิดมากก็เป็นอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ปิดทองคำแท้นะครับ อันนี้งานชิ้นแรกๆผมเลย <laughs> นี่ก็แหวนแหวนราหู ไม่ได้ทำเป็นโลหะนะ อันนี้จี้ห้อยคอสมัยปีไหนไม่รู้ว่าองค์นารายณ์พญานาคปกตน องค์นารายณ์กนกสามสามตัวนะล้อมรอบโอ้มีเยอะแยะ แต่จำหน่ายไปเยอะแล้วเหลือแค่นี้มีอีกนะอยู่ในถุงอีก แต่ไม่มีที่วางด้วย คือเจ้าพ่อกวนอูเจ้าแม่กวนอิม อาจจะเอาองค์นารายณ์ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวซื้อใหม่ใส่เฮ้ยผลิตกรอบกระจกเอง โอเค ปั้นต่อดีครับโม้มากแล้ว อ่ะอีกนิดนึง แหวน แหวนช้างเอราวัณนะ สนใจต้นแบบเพื่อไปหล่อโลหะก็ติดต่อมานะครับ แหวนช้างเอราวัณ ไปแล้ว อยากได้รูปวาดก็มาดูงานได้มีหลายรูปนะครับขอองค์พระราชินีสุธิดาทรงพระเจริญครับ แผ่นใหญ่มาก <laughs> มีเยอะงานทอง งานโบราณงานทองทำแท้ ในตู้เข้ามาดูในห้องแอร์ได้ครับ อันนี้ งานใหม่สุดนะ โอเคครับไงมาดูงานได้ครับ ลายที่เป็นงานปั้นคือผมแกะหินปิดลายหมดนะครับ ทุกอย่างเป็นแกะหินปิดลายหมดเลย ลายที่เห็นอยู่สีสีทองนี่ไม่ใช่สีนะเป็นทองคำแท้นะครับปิดทองคำแท้ โอเคงานยุคเก่าๆจะเป็นไม้หมดเลยนะ งานสมัยใหม่เอาสมัยใหม่กับโบราณมาผนวกกันแล้วโอเคครับ ร้านพุทธศิลป์ สาม ดี ครูโน๊ตลพบุรีเปิดทำการแล้วนะครับยังไงมาสั่งงานเจริญพิเศษสั่งงานอยู่สวนอาหารข้าวเหรียญหรือข้าวหอมลพบุรีนะครับทำงานต่อแล้วปั้นให้เสร็จ วันนี้จะทำให้เสร็จเลยครับไปแล้ว เรียนมาเรียนมาสั่งงานนะครับหาตังใส่ฟันนะครับ นี่ที่เรามา